สวัสดีค่ะมาเจอกับ DreamShare อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมไปที่วัดพี่ไข่มานะคะ วันนี้เช้ามามากินขนมจีนของที่นี่อยู่หน้าวัดสุวรรณพจน์นะคะ เป็นร้านที่คนที่โรงแรมเขาแนะนำมานี่เป็นร้านอย่างนี้ ชื่อร้านขนมจีนก้อย อันนี้เลือกเป็นแกงไตปลานะคะเป็นคนที่ชอบกินแกงไตปลามาก และร้านนี้นะคะเขาให้ผักเยอะมากเลยดูผักของร้านนี้ ให้ผักเยอะมาก ไม่งกผักเลย อร่อยอ่ะ จานที่สองจ้า จานที่สองเป็นน้ำยาป่า เผ็ดไม่เผ็ดดูปาก <laughs> ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่ร้าน Moon Coffee นะ เป็นร้านที่มีบรรยากาศดีมากๆ ติดกับทะเล กาแฟก็อร่อยมากเลยนะคะ บรรยากาศที่นี่โคตรดีดีดีโคตรเลยนะ อยากให้มามาก โอ้ my god คือวิวดีมาก ใครเป็นสายถ่ายรูปนะ สายแบบชิคๆนะ มาที่นี่โหกาแฟหกสิบบาท บรรยากาศหลักล้าน เออ โคตรดี ดี ดีมาก ไม่เห็นภาพไหมไปไปดู ตอนนี้นะคะดีมลงมาที่โขดหินด้านล่าง โอ้โห สัมผัสน้ำทะเลแบบใกล้ชิดมากฮะ บรรยากาศดีมากบอกเลยว่าซื้อกาแฟหกสิบบาท ได้บรรยากาศหลักล้านจริงๆ ดูฟังเสียงน้ำทะเล ฟังเสียงน้ำทะเล ไม่รู้ว่าทุกคนตอนนี้ได้ยินเสียงดีมหรือเสียงน้ำทะเลชัดเลยกัน บรรยากาศโคตรดีอ่ะทุกคน เอ๊เดี๋ยวจะถ่ายย้อนขึ้นไปให้ดูร้านนะคะ ว่าร้านเขาเนี่ยมันดีบรรยากาศดีแค่ไหนอยู่ติดกับน้ำทะเลแบบนี้เลย <laughs> เกือบร่วง อันนี้คือร้านกาแฟอยู่ข้างบนนะฮะ
ว้าว
คือตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้วกำลังจะบินกลับกรุงเทพแล้วนะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่มานครศรีธรรมราชนะคะ ก็สนุกดีแต่ยังเที่ยวไม่ครบ คิดว่าน่าจะต้องมาอีกแหละ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ที่เที่ยวนครศรีธรรมราช ก็พาไปอยู่ไม่กี่ที่เนาะ ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตาม ไอ จี ด้วยนะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย